สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับโต๊สครับมีเมนูอร่อยๆมาฝากคุณคุณกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็น โก๋แก่นะครับผมแต่ว่าไม่ไม่ใช่ถั่วลิสงธรรมดาแต่เป็นน้ำนมถั่วลิสงเครื่องดื่มน้ำนมถั่วลิสงนะครับมีทั้งหมดสองรสชาติด้วยกันนะครับก็คือรสช็อกโกแลต นะครับนี่ นะครับ เป็นอ่า ฉลากสีน้ำตาลเข้ม นะครับแล้วก็อีกอันนึงครับเป็น สีแดงครับจะเป็นรส original นะครับผมสูตรเอ่อดักรสดั้งเดิมนะครับ ช็อกโกแลตกับดั้งเดิมเนี่ยกินอะไรก่อนดีครับกินอะไรก่อนดีเอาแดงหรือน้ำตาลก่อนเอาน้ำตาลก่อนแล้วกันนะครับ ดื่มได้เลยนะขอยกซดเลยออกออกอากาศ เข้มข้นสะใจ มีความเป็นถั่วลิสงอยู่หน่อยๆนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ครับ รสดั้งเดิม ฉลากสีแดงนะครับอันนี้นะครับ สำหรับผมนะ ผมว่า สีน้ำตาลอร่อยกว่าก็คือช็อกโกแลตอร่อยกว่า อันนี้อันนี้จะดูแบบ จะจืดจางไปนิดนึง แต่ว่าทางที่ดีที่สุดควรกินตอนที่มันเย็นๆตอนที่มันเย็นๆรสจะเข้มข้นมากๆพอไม่เย็นเท่าไหร่รสชาติจะเจือจางลงมาตามดีกรีความ เอ่อที่มันไม่เย็นอ่ะ <laughs> ว่าง่ายๆเย็นยิ่งเย็นยิ่งอร่อยว่าง่ายๆนะครับสองรสนี้ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ นะไปหาซื้อกันได้ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ที่โก๋แก่ช็อปร้านโกถั่วตรงเอเชียทีค นะครับ นะก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับใส่แว่นเหมือนกันหมดเลยนะใส่แว่น <laughs> โก๋แก่เลยคนจัดรายการก็ใส่แว่นนะครับสำหรับวันนี้กี้กับโต๊ดหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ย้ายเลยนะ โอเค